สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ที่สามนะมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เวลา ห้าโมงห้าสิบนาทีนะครับ ก็มาเจออีกหนึ่งวันนะครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ นะฮะคันนี้เป็น EP หนึ่งนะครับ มาเมื่อวานนี้ครับ พอดีผมไม่ได้ถ่ายทำนะครับ เป็น เอฟ สิบ นะครับรถลูกค้าเรานะครับ มาซ่อมกับเราเมื่อประมาณสักปีหกหก นะครับ แล้วก็ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไปเข้าศูนย์มาครับ เนื่องจากไฟไม่ชาร์จนะฮะหรือยังไงเนี่ยฮะแล้วก็ไปเปลี่ยนปั๊มน้ำไฟฟ้ามาหนึ่งตัว แล้วก็ให้ทางศูนย์เช็คให้นะครับ ทางศูนย์แจ้งว่า มีปีกนกนะครับ ฉีกขาดนะฮะลูกยางบูชปีกนกครับ ก็จะดำเนินการเปลี่ยนที่นู่นนะแต่สู้ราคาไม่ไหวแล้วมั้งครับ นะก็จึงนำรถมาให้เราตรวจเช็คที่ลพบุรีนะครับ ก็เป็น ลูกค้าเก่าเรานะครับ น้องก็เป็นนักบินนะฮะของการบินไทยแหละครับนะก็ โทรมาหาผมแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะเพราะห่างไปเกือบสองปีแล้วครับ จากล่าสุดที่เราทำไปครับ เกี่ยวกับหม้อน้ำเปลี่ยนหม้อน้ำกับท่อน้ำไป นะครับ ก็อยู่ได้หลายปีนะอย่างที่เห็นเลยครับ หกหกนะฮะนี่หกเจ็ดเกือบหกแปดแล้วใช่ไหมฮะเกือบสองปีแล้วครับ นะก็โอเคครับนะงานเก่าที่ทำไปก็ไม่ได้มีอะไรนะเราสอบถามแล้ว ตอนนี้เรานำรถมาจอดเมื่อวานนะครับ จากการตรวจเช็คนะครับพร้อมเจ้าของรถไปด้วยนะครับ ทราบว่าผ้าดิสเบรกหลังครับกำลังจะหมดนะครับ แต่ไฟไม่เตือนนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวดำเนินการเสนอราคาไปวันนี้นะฮะผ้าดิสเบรกหลังนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ มีเสียงดังนะฮะเวลาตกหลุม นะครับไทเกอร์วิ่งไปลองนะครับ ต้องตกหลุมนะฮะหลุมหลุมเล็กๆหลุมใหญ่ๆก็ดังหมด แต่วิ่งบนถนนเรียบๆไม่ดังนะฮะโดนรอยต่อถนนก็ไม่ดังครับ นะต้องตกหลุมนะแล้วเวลาเบรกรู้สึกว่าล้อข้างหน้ามันเคลื่อนได้ นะมันคือกักคือกักครับ นะจากการนำรถมาจอดแล้วก็ยกตรวจสอบนะครับ พบว่าปีกนก ทั้งสองข้างนะครับ ลูกยางฉีกครับ แล้วก็ยางกันฝุ่นลูกหมากขาดนะครับ คาดว่าอาจจะมีการหลวมคอนนะครับ ก็เสนอให้เปลี่ยนทั้งสองข้างเลยครับ นะทั้งตัวท่อนตรงและท่อนงอนะครับ นะก็คือเปลี่ยนทั้งซ้ายทั้งขวาครับปีกนกสี่ชิ้นนะครับ ซ้ายขวา เดี๋ยววันนี้ตรวจสอบซ้ำอีกทีนะครับว่าปีกปีกนก ด้านบนนะ มีปัญหาหรือเปล่าหลวมไหมนะครับ คือตรวจสอบซ้ำนะครับ นะเพื่อความชัวร์นะครับ แล้วก็มี เรื่องโช้คในฝาปิดท้ายนะครับ ซึ่งลูกค้าซื้อมาจาก Shopee นะ Shopee นะ แล้วมันใส่ไปแล้วก็มันกระเด็นหลุดเอง เวลาขับขับมามันดีดออกเองนะครับ ก็ลูกค้าแจ้งว่าได้ยินเสียงดังที่ท้ายรถนะครับ เสียงดังมากนะฮะก็คือมันดีดแล้วมันหลุดหลุดล็อก นะก็เลยเดี๋ยวเราให้เราทำการเช็คราคาแล้วลองสั่งดู นะว่าราคาจะได้ไหมถ้าได้ก็ให้เราใส่ให้นะครับ ในกรณีโช้คดันฝาปิดท้ายนะครับ แล้วก็มีหนึ่งเรื่องครับ น้ำมันเครื่องไหลฝั่งเทอร์โบนะครับ นะอันนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับเพราะลูกค้าจะใช้รถวันพฤหัส เราต้องเสร็จวันพฤหัสเย็นครับ นะเพราะนั้นวันนี้วันอังคารใช่ไหมครับ อ่าวันพุธก็ต้องเริ่มประกอบนะครับแล้ววันพฤหัสไม่รู้จะเสร็จทันไหมถ้าไม่ทันก็เขาให้ขยักไว้ก่อนนะในเรื่องน้ำมันเครื่องรั่วฝั่งเทอร์โบ นะผมดูเบื้องต้นครับจากคอเทอร์โบนะตัวหน้านะ ก็เดี๋ยวเรา จะพาไปดูเล็กน้อยนะ คันนี้เป็นรหัส ห้าสองแปด ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับนะ ก็เดี๋ยวเราดูด้านในกัน พอดีผมไม่มีไฟมาด้วยนะ ก็เดี๋ยว เปิดนะอ่านี่ฮะ อ๋อเหล็กค้ำยันก็ไม่มีนะครับมันฝากระโปรงร่วงเองนะครับเนี่ยฝั่งนี้ แต่ไม่ค่อยเห็นนะมืดนะขออภัย นะครับ ก็เดี๋ยวเราดำเนินการให้นะครับนะรหัสเครื่อง เอ็น ยี่สิบ นะครับรุ่นนี้นะ Power Turbo นะครับอ่าเขียนข้างบนเลยครับ นะ Twin Power Turbo ครับ นะ ก็เดี๋ยวเราดำเนินการให้นะฮะก็เอาไว้เป็น อี พี หนึ่งท่านไหนที่ขับรถรุ่นนี้ครับ เอฟ สิบ นะครับก็มันไม่ค่อยจุกจิกหรอกครับ เอฟ สิบ นะ หมั่นดูแลนิดนึงครับ นะเพราะว่าเป็นรถที่ ผมดูแล้วไม่ค่อยจุกจิกนะครับไม่เหมือนเบนซ์ เบนซ์จะค่อนข้างจุกจิกกว่านะครับส่วน บี เอ็ม เนี่ยไม่ค่อยจุกจิกหรอกครับ ใช้ดีนะ เป็นรถที่ใช้ดีครับนะถ้ามองในมุม ซ่อมถึงนะครับเป็นรถที่ดีเลยล่ะใน เอฟ สิบ นะฐานล้อกว้างนะบอดี้ใหญ่ นะการทรงตัวดีนะระยะหยุดระยะเบรกดีหมดแอร์เย็นเจี๊ยบ นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็ซ่อมบำรุงง่ายนะพื้นที่มัน อ่าสามารถเข้าไปขันอะไรได้เยอะเพราะว่าเครื่องมันเล็กตัวรถมันใหญ่นะครับ ก็ในชุดช่วงล่างก็ไม่มีอะไรแพงมากนัก นะครับก็ท่านไหนที่อยากจะเล่น เอฟ สิบ นะครับลองตัดสินใจนะครับ ถ้าเกิดจะเล่น อี หกสิบ นะครับหรือ อี เก้าสิบ นะครับก็ลองเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยครับไปเล่น เอฟ สิบ ดีกว่าครับนะ ก็ ลูกเด็กเล็กแดงไปก็ได้ครับนะผู้เฒ่าผู้แก่หรือพ่อแม่พาไปเที่ยวก็นั่งสบาย นะในในเบาะด้านหลังนะสามคนนั่งแบบสบายๆครับไม่ต้อง อนั่งแล้วก็เบียดกันนะเหมือน อพวก อี เก้าสิบ นะ ตัวเก่าๆสามหนึ่งแปดเนี่ยครับเพราะว่ามันเล็กนะบอดี้มันเล็ก นะความสะดวกก็ไม่ ไม่มากนักเพราะนั้นถ้าเผื่อท่านไหนต้องการดูแลพ่อแม่พาพ่อแม่ไปวัดไปนู่นไปนี่เดินทางกันบ่อยๆเห็นสมควรให้ออกรถที่มีขนาดใหญ่นิดนึง นะครับ เพื่อจะได้เข้าออกได้ง่ายแล้วก็นั่งไม่เมื่อยมากนักนะครับก็แนะนำ เอฟ สิบ นี่แหละครับ นะเป็นรุ่นที่กลางๆนะครับไม่ ไม่แพงจนเกินไปนักนะค่าซ่อมก็ไม่หนักหนาอะไรมากนัก นะก็โอเคครับมีคนโทรเข้ามาอีกนะครับนะวันหยุดนะ ก็ได้ครับนะเดี๋ยวเรา ต้อง ไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับผมจะเอาไว้เป็น อี พี หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวมาฟังกัน อี พี สอง ว่า ลูกค้าอนุมัติซื้ออะไรบ้างนะฮะ ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบัวแจโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ